สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 3 ยินดีต้อนรับสู่ เมืองแห่งทะเลภูเขา สุดหนาวในสยาม ดอกไม้งามสามฤดู ถิ่นที่อยู่อริยสงฆ์มั่นคงความสะอาด และอำเภอด่านซ้าย ดินแดนแห่งสัจจะและไมตรี ประเพณีผีตาโขน คุณภาพคู่คุณธรรม เป็นองค์กรชั้นนำในการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 3 ตั้งอยู่เลขที่ 439 หมู่ที่ 1 บ้านโคกงาม ตำบลโคกงาม อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย มีภารกิจประสาน ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้กับประชากรวัยเรียนใน 3 อำเภอ ได้แก่ อำเภอด่านซ้าย จำนวน 63 โรงเรียน อำเภอภูเรือ จำนวน 28 โรงเรียน และอำเภอนาแห้ว จำนวน 16 โรงเรียน รวมจำนวน 107 โรงเรียน แบ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก 95 โรงเรียน โรงเรียนขนาดกลาง 11 โรงเรียน และโรงเรียนขนาดใหญ่ 1 โรงเรียน มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 7,061 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาจำนวน 742 คน บุคลากรภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 63 คน วิสัยทัศน์ สร้างคุณภาพผู้เรียน สู่สังคมอนาคตที่ยั่งยืน ค่านิยม คุณภาพ คู่คุณธรรม เป็นองค์กรชั้นนำในการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขต 3 ได้ดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ และนโยบายการจัดการศึกษา ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระทรวงศึกษาธิการ แนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 3 มีดังนี้ 1. เร่งรัดการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ทุกระดับชั้นอย่างต่อเนื่อง 2. ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้น 3. พัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยใช้ตุ้มโฮมโมเดล สู่เป้าหมาย 5Q 4. ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และทักษะในศตวรรษที่ 21 5. ให้ความช่วยเหลือผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ให้มีการพัฒนาการศึกษาตามความเหมาะสม และเต็มตามศักยภาพ 6. ส่งเสริมให้สถานศึกษา มีระบบการประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง เพื่อพร้อมรับการประเมินคุณภาพการศึกษา ทั้งภายในและภายนอก 7. ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนขนาดเล็กอย่างเป็นระบบ 8. ส่งเสริมและพัฒนาครู บุคลากรทางการศึกษา ให้มีสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โดยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเลยเขต 3 ได้ประชุมมอบนโยบายให้ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา รับทราบและนำสู่การปฏิบัติ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาได้อย่างเป็นรูปธรรม โดยรูปแบบตุ้มโฮม สู่เป้าหมาย 5Q ประกอบด้วย T Teamwork สร้างทีมงานร่วมพัฒนา U Understanding วิเคราะห์ปัญหาสู่ความเข้าใจ M Management บริหารจัดการเร็วไวเชิงรุก H Happiness สุขกับงานสานความร่วมมือ O Objective ยึดถือตามวัตถุประสงค์ M Mentoring ลงพื้นที่ให้คำปรึกษา E Evaluation ประเมินผลการพัฒนาสู่ความยั่งยืน เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย คุณภาพ 5Q คือ Quality Student นักเรียนคุณภาพ Quality Teacher ครูคุณภาพ Quality Classroom ห้องเรียนคุณภาพ Quality Director ผู้อำนวยการคุณภาพ Quality Management การบริหารจัดการคุณภาพ ถึงแม้จะมีอุปสรรคและข้อจำกัดหลายประการ แต่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 3 จะยังคงมุ่งมั่นขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เติบใหญ่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติสืบต่อไป